สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พ้อกันในช่วงในช่วงหลังเลขออก แล้วเล่าสี่สี่โมงแรกครับพี่น้องครับ นี่เต้นทีมงานกะอยู่จังสี่ละ
เปิดที่แรกที่แรกก็มูจากว่าผู้ใดนั่นผู้ใดนอนอยู่ข้างหลังคือเปิดประตูไว้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่
ผู้ใด ผู้ใดถือเลขแน่
ป้าโทบอกข้อกับเกียวเต็มกระปุกพี่น้องแม่มาเบิ่งซอยกันเด้อ
ป๊าดไปได้มาแต่ใส่บ้านบักแนวแหม
บ้านนั้น สิอ้างว่าข้างหลังมีน้ำมีอันของน้ำจังใดสิ
อื
มีมีบ่อืดดอก
ม
ขุนทั้งหลังไปใส่ปุ๋ยเพื่อนเนี่ยเพิ่นปลูกมัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ย ป้าป้า
ฟังอูถือเลขปะ
บ่พ่อ
อันบ่แม่นฮอดอัน
ที่ซื้อตัวใดอ่ะ
อันเฮ็ดตัวเองล่ะอยู่หลังห้างเด้อลูก
บ่ได้ซื้อเลยค่ะแต่นอนเมื่อย
อ๋อพ่อบ่ได้ซื้อ
เด้อ ตัวหลองในห้องน้ำ
ถ้าซื้อก็บ่ถือหรอกเลยบ่ซื้อ
ถือโทรศัพท์ไปถือโอ้ถือไม้ไปนั่ง
บ่เด้อบ่ได้ขึ้นไปหัวมันเด้อจักกะสุดก็บ่มีใส่บิกินี่ที่ขึ้นไป
โอ้คักมาแน่แต่
อย่าบอกให้พออาทิตย์ได้ยิน
อย่าเด้อบ่ได้เด้เนี่ย
ไปได้มาแต่ใส่บ่คอนี่ลูกป้าตัวไปได้มาใส่บ่คอ
ดารานอกได้นี่บ่อาทิตย์ได้นี่มักดารานอกได้นี่
แม่ตัวดาราฮอลลีวูดเด้
แล้วฮอลลีวูดสวีเดนพุ่นได้นี่
ฮอลลีวูดฮอลลีวูด
ว่าบ่ได้เด้
ถือเลขเป็นบ่ได้หัวแหวหัวแหน
โอ้พ่อบ่ซื้อตัว
เด้เอาดีแล้วดีแล้ว
แม่นค่ะ เกือบไปนะไปการ
เออ
เออเกือบคว้าตกเบิดรถไอการให้บ่ถือแล้วถือดูแลแล้วสิเป็นปอบคนนี้แล้วเรื่องหมด
เออ
พ่อถืออยู่บ่
บ่เหลียวบ่ได้ซื้อ
บ่
บ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อเออเลาะตัวหาอยู่หากิน
รอดรอดยังมือแรงเฮา อุ้ยมาเป็นผู้ชายคักแท้มื้อนี้
มันเฮาเหือบ่ตกยางบ่ออกบ่ได้ดอกโอ้โหเต้นเลี้ยงใส่ลายพี่น้องเต้นพระเอกนางเอกบ่เป็นก้อยชาลินีอยู่นี่ล่ะโอ้เต้นผู้ใดคือแน่นหนาถาวรดีแท้เนี่ยเท่าใดน้อยเนาะสีเหลืองๆนี่เต้นผู้ใดสีเหลืองเหล็กคือแน่นอนเด้อวะอืมต้องได้สั่งแบบนี้แท้เต้นผู้ใดนี่ปันปันเต้นไผนี่เหล็กดีดีวะเหล็กดีวะคักเลยแน่นหนาถาวรดีโอ้คักคักก็ตามนี่แหละครับพี่น้องครับเขาสั่งมาจากไสเนาะเอกอภิวัตเอออันเดียวกันสั่งมาจากไสเนาะเหล็กดีพี่น้องเหล็กดีเหล็กแข็งดีเข้าบ้านเดี๋ยวสิได้สั่งไงพี่น้องเพราะว่าเต็นท์ของพ่อพญามันหลังคามันเปื่อยไปแล้วนี่หลังเวที <coughs> เตรียมพร้อมกันทุกระบบครับพี่น้องครับเพราะว่ามื้อนี้เล่นแต่เว้นสิบแปดนาฬิกาสิบแปด สิบแปดนาฬิกาคือเริ่มสตาร์ทเลยล่ะวันเถาะ เออเหล็กดีเลย คือบ่มีนั่นวะ นี้ก็ใช่สั่งมาจากหม้องเดียวกันตัว อ๋อนี่ที่นี่
ชีวิตเฮาทั้งชีวิตฉันมาที่ละว่าดมลูกคอยแม่คอย
มือนั่นเนี่ยรถผมลากขึ้นเขาเนี่ยเกิดปีนั้นยังพันสี่วันที่เนี่ย
เอารถจานอยู่คือคือว่าเป็นอีหยัง มาบ่ทันหมู่
ป่วยแล้วป่วย
โอ้รถป่วย
แล้วไข่
รถป่วยก็ต้องหาหมอ
เก้าหกสี่ แล้วขี้ฮอน
เก้าหกสี่
ขี้ฮอนโอ้หกเก้าสี่ มามามาเบิ่งออกแล้วดิมาเบิ่ง
หกเก้าสี่ มันออกจากไหนหั่น โอ้เก้าใช่ไหม
เนี่ยออก
ซื้อกลับไปกลับมาได้ดีเนาะ
นี่
ครับจังใดมันตรงๆเลยไหมนี่ไหม
สามตัวเนี่ย หกเก้าสี่เนี่ย
หกเก้าโอ้เนี่ยพี่น้อง
เนี่ยเลขออกคักๆแน่ๆวะเนี่ย
อืม
หกหกเก้าติ
หกหกเก้า
ซื้อบ่หั่น
ก็บ่ได้ซื้อแล้วมันก็หมดเวลาดี
ที่ไปซื้อย่ำใด ตั้งแต่รถกันก็เอามากัน
นี่พี่น้องก็ถามจะมาส่วน
เด้
ใจวีใจว่อน
มากพี่น้องสิ
<laughs>
มาอ้ายเอ้ย
อยู่ช่วงไหนอยู่ช่วงไหนมันอันนั้นมันดับอยู่ช่วงไหน
อยู่กับบิน
กะบินโอ้ลงเขามาแล้ว
เป็นหยังเป็นที่แรกที่แรกเลยมันอยู่เทิงเขาว่าท่านได้ลงได้อ้าย
ลงจังได๋หั่น
มันหมอน้ำเดือด ที่แรกน่ะนะเขาคิดว่า ลุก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  หมอน้ำมันเฮาเดือดพะนะ
อืมอืมอืม
ก็พากันตูลงเยิงยางเยิงยาง
มันร้อนหลายอะ
มันฮ้อนอ้ายบัดนี้ก็ยกหัวกุ้งยกหัว ยกหัวก็เติมน้ำ
อืม
เติมน้ำไล่น้ำที่แรกที่แรกเป็นมันเป็นสองเทียพุ่นเด้อ้าย
เด้
เป็นสองเทียพอนี้ก็กับอีกุ้งกับหมูจันก็ลง เติมน้ำเติมหยัง ก็ยืนโดนเติบได้เบิ่ง
สังเกตการณ์
แม่น
มันเย็นลงบ่หั่น
บัดนี้ มันก็เย็นลงแล้วเราเติมน้ำไล่น้ำร้อนออกแหม
อืมอืม
เราไล่น้ำร้อนออกเติมน้ำเย็นใส่ มันก็เย็น ก็มามาก็มา พอหยุดแล้วว่า จักบ่ฮู้แล้วว่าเรามีความรู้สึกว่าเราเลยมาจอดพักอีก
อืมอืม
อยู่สิลงเขาละอ้ายหม้อง
อืม
จอดหม้องเขาจอดพักรถรถหกล้อรถพ่วงรถสิบล้อล่ะ ก็เลยจอด ตีสี่
เออ
ตีสี่พากันจังลงมาเด้ พอลงมานะมันลงเขาเนาะ
อืม
ว่ามันเป็นทางนั่นเด้สั้นลงมาตลอดแม่นบ่ทางสั้นลงมาตลอด
อืม
ให้ว่าฉันใจวีใจว่าตั้งนบหา สุยาง
กอดเบาะไว้บ่กอดเบาะไว้บ่
ว้ายก็กอดบอสนี่แหล้วสั่นๆนี่นั่งขางไว้ยี่หยุดนี่แหล้วใจ
<laughs> โอ้
นบหาหมดสุยาง
อืม
จังได้ก็ให้ลูกให้หลานฮอดหมองฮอดบอนเด้ออย่าเป็นนั่นเป็นนี่ตลอดปลอดภัยซั่นเนาะ
อืม
มาฮอดปั๊ม รถก็มันก็ติดดีๆเกน้ำร้อนเกณฑ์นี่ก็บ่ขึ้นเด้เกความร้อนก็บ่ขึ้นเด้
อืม เออ
เลยพากันลงรถเอา อิหยังไปล้างหน้าสบู่เอาหยังไปล้างหน้า
อืม
ก็ทันโดนได้ล้างหน้าล้างหยังพ่อยุทธก็มาฉันก็เข้าห้องน้ำ
อืม
บัดนี้รถรถพ่วงเขาเลยป้าป้ารถป้าคือควันขึ้นพะนะ
โอ้ย
ควันขึ้นเฮ้ยพ่อยุทธฟ้าวเลียนมาเคียงดับ
อืมอืม
เคียงดับบัดนี้แล้วก็ฟ้าวไปสตาร์ทพอสตาร์ทติดแล้วก็เลยฟ้าวปิด
อืมอืม
กุ้งกุ้งมายกหัวขึ้นอายขึ้นอายเอ้
โอ้
ยว่า
สั่นเบิดเลยแม่นบ่
เอิ้งสั่นนะว่าโอ้ยอายเอ้ยว่าหัวใจตั้งแต่ที่แรกแล้วมัน
อืม
ตีหนึ่งกว่าแหมอยู่เทิงภูแหมสิเฮาเฮ็ดได้กลางค่ำกลางคืนเดึกบัดนี้บัดนี้
อืม อืม จักสิโทรไปหาไผ
จักสิโทรไปหาไผบาดเนี่ยคันยามเวียนฉันก็ยังเฮายังว่า
<laughs> ยังเห็นอยู่เนาะ
หูแจ้งตาใสแม่นบ่
เออแม่นๆแม่น
บัดนี้ก็ฟ้าวยกหัวขึ้นก็พาเขาก็ว่าอย่าฟ้าวเด้อป๋าอย่าฟ้าวมันเคียงฮ้อนอย่าฟ้าวเอาน้ำก็พากันรอเบิ่งก่อนจังเอาน้ำใส่เด้
อืม
น้ำหยังน้ำบ่มีจักเม็ดบัดนี้
โฮ้ยเอาคือเอาคือเติมผมก็เติมลงมา
บัดนี้พากันพอมันเย็นเฮาไห้ลงไห้ลงเพียมันมาหัวหม่องสายหยังมันหลุด้อ้าย
โอ หม้อมันรั่วสายหลุดน่ะ
ว่า เอฟ ซี เฮาว่าสายเทอร์โบติสายน้ำเทอหม่องสายเทอร์โบสายน้ำ
อืมๆ
มันหลุดว่าซั่น
อืมๆ
มันก็เทน้ำไปได้เพิ่นมันก็ไหลลงบึ้ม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 อยู่พุ่นล่ะ
แม่ สายหลุดมันเถอะ
แม่น
น้ำเลยแห้งไว
แม่น
โอ
นี่นี่
้
หม่องนี่เนี่ย
เนี่ย
เนี่ยหม่องเนี่ยหม่องสายหลุดนี่
โอ
เนี่ย้นี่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 เนี่ยคันไว้เอาลวดก็เลยพอเคียงเย็นพออยู่เลยเอาสูบใส่เลยเอาลวดขันไว้
อืม เอาเทลงบ่เห็นน้ำเหี่ยวติ
บัดบัดขันไว้แล้วเทนไหลน้ำลงมันจังบ่เหี่ยเด้อ้ายเอาสูบสายใส่เอาลวดขันบัดนี้
เออ อืมแหมเกี่ยว
บัดนี้ก็พออยู่ก็โทรถามสร้างเขาเจ้าก็จังซั่นจังซี่ก็ว่าคันนั้นแล้วสตาร์ทติดไว้
อืม เออ
สตาร์ทรถติดไว้เบิ่งเกินเกความร้อนมันสิขึ้นบ่บ่ขึ้นมื้อฉันจังมาเด้อ้ายเห็นป่ะ
เด้อ จนมาฮอดพี้
ห้าโมง
<laughs> เอ้ย
เที่ยงจังฮอดพี่เด้
เกี่ยวมันไหม้เนาะ
เอ้ยอ้ายเอ้ย
คันขืนแล่นต่อนี่ไหม้เดะ
เห็นว่าผู้ฉันควรหนีดีพ่อไปว่ามันธรรมดาเด้
เอาเอามาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
คันยามเว้นเฮายังว่า เออคันยามเว้นเฮายังว่า
อืม ยังพอสิเห็นหุ่งเห็นเฮียง
เออเลี้ยวหาไผโทรหาไผก็ได้แต่ว่า
แล่นหา เออ ใจวีใจว่อนแล้ว อืมแฮ่งค่ำโอ๊ย
พ่อดม ตีหนึ่งกว่าหมู่ฉันนั่นหม้อน้ำเดือดที่แรกน่ะอยู่เทิงภูเอา
โอ้มันก็คืนมันเลยเหลียวบ่เห็น
แม
น้ำมันรั่ว
นเป็นสองรอบพุ่นเด้อ้าย
มันมืด เฮ้ย
บัดนี้หาเป็นอยู่เทิงภูสั้นๆเฮาแล่นลงมาสิเฮ็ดจั่งใด
ก็จั่งว่าหั้นติล่ะ
เออไอ้มันจะว่านบหาหยังต้นนบหาหยัง
นบหาคุณพระคุณเจ้าแล้วบัดนี้
ไอ้ว่า สุแนว
<laughs> โอ
บ่ธรรม้ดาเด้
แสดงว่าคุณพระรักษา
พ่อแม่ข่อยก็มีเด้อลูกเต้าอยู่ด้านหลังนี่พ่อดม
<laughs> เฮ้ย เออ
แม่น
แฮงค่ำเข้าแฮงค่ำเข้าใจวี่ใจวอเด้บัดนี้มืดเข้ามาเนี่ยโอ้ย
คำเขายังอ้ายตีหนึ่งกว่าแหม
อืมจักสิโทรไปหาไผ
ตีหนึ่งกว่าแหมอันที่มันเดียดที่แรกน่ะ
อืม
ถือว่าเพิ่นค้ำเพิ่นคูนอยู่เด้
แม่นแล้ว
แม่ย่านางรถก็ได้
อืม
แม่นพ่อ
มันธรรมดาเด้
ถือว่าเพิ่นค้ำเพิ่นคูนของรักษาเฮาดีคักอยู่เด้
อืมๆอาๆปลอดภัยแล้วบัด้
เอ ยคันแม่นนั่นน่ะ
เออ
เอาลงภูมา
เว้ามาขนลุกไปนำ
เอ้ยอ้ายพอหยุดว่าแต่ว่ามีความรู้สึกว่าคือจั่งมีแนวบ่บ่ให้ลงมา
อืมๆ
เพราะว่าตอนนั้นหมู่ฉันลงมามันสิประมาณตีหนึ่งกว่าเนี่ยลงมาฮอดหม้องหั้น
อืมๆ
เพราะว่าหมู่ฉันเติมน้ำเติมน้ำแล้วก็แล่นลงมาเลยเดะมันเป็นที่แรก
อืมๆเลยบ่เบิ่งเลยบ่รู้จักว่ามันเหี่ยมันรั่วไสบัดเนาะ
แม่นมันก็ยามมื้อคืนเนาะเราก็มีแต่แค่ว่าเติมน้ำซื่อๆแม่นบ่ล่ะ
เออมันบ่เห็นเนาะ เออๆ
ก็ครอบว่าเราเนี่ยเราบ่แม่นช่างเนาะอ้าย
อืมๆ
จักสิเทิงกลางคืนพร้อม
แล้วล่ะไปน่ะนี่คือสิแม่นแล้วแล้ว
ป๋าดมแล้วมาเบิ่งแล้วมันสิอันนี้หยัง
แล้วไปสั่งปกติแล้วอ้าวๆๆโอ้ปลอดภัยปลอดภัยมาเด้อคนเอ้ยสู่ผู้สู่คน
มาเด้อขวัญเอ้ยคันเป็นยามเวียนเฮาก็ยังว่าโทรหาผู้นั้นผู้นี้เห็นอันมองหันมองนี่บ่ได้
<laughs>
นี่แหละโทรหาไผก็บ่รับ
เออ ในช่วงในช่วงขับรถมันรับยากอยู่เดะ
โทรหาไผก็บ่รับจักคนอ้ายเอ้ยมันนั่งกึบไผกึบมันโอ้ยจะว่า
อืมว่าติ
หาทางออกบ่ได้ไล่เท่าไล่ซั่นดอก
เออ
ไล่สดอัน เอฟ ซี พี่น้องเฮาปรึกษาซั่นเด้โอ้ย
เป็นยังบุญอยู่เนาะ
เอฟ ซี ก็บอกว่าเฮ็ดจั่งซั้นพ่อเฮ็ดจั่งซี้เด้อพ่อ
อืม
ก็เบิ่งโอ้ยอ้าย
<laughs> เอาๆถือว่าคุณพระรักษา
บ่คันแม่นทางเรียบเฮาเฮาก็บ่เป็นหยังเด้อ้าย
สุดยอดสุดยอด นี่มันลงภูว่าติ
แต่ว่าถ้าลงภูชันๆนี่แหม
จักแข้งจักนั่นติว่าติ
เทิงเบรกเทิง
แข้งหน้าแข้งหลังเนาะ
แล่นเทิงเบรกเทิงจังว่ารถหกเทิงรถพ่วงเทิงรถสิบล้อสวนกัน
โอ้ เออ สวนไปสวนมาแม่นบ่เฮ้ย
บัดนี้เทิงหมอกเทิงฝนบัดนี้อ้าย
อืมๆ
เจ้าสิว่าจั่งใด
ฝนก็ตกมาสุดทางนี่เมื่อคืนนี่ก็ได้
แม่นที่แรกพ่อยุทธว่าสิลงมาแล้วว่าหมอกมืดบ่ลงดอกอันตรายแล้วว่าพักก่อนว่านะว่า
อืม อืม
ก็เลยบ่พากันมาบัดนี้พ่อตื่นขึ้นมันสิตีสี่แล้ว
อืม
ก็จั่งมาเด้
อืมๆ
คันแม่นมาเลยนะอ้ายเอ้
เฮ้
ย
ย
เทิงบ่เห็นหุงเทิงทางมืด
สวัสดีครับพ่ออาทิตย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับว่ารถเป็นยังก็ได้เปิดหัวบัดนี้
โอ้ยพระเอกเอ้ย
รถไขหัว
รถหม้อน้ำเดียดอยู่เทิงภู
เออ
อยู่เทิงผู้พุ่นอ่ะ
แม่นลง
เขาปักพุ่นอ่ะ
เทิงภูเขาปากแม่น
หม้อน้ำเดือดความร้อนขึ้นสูงบ่ครับ
เออ เว้ามาก็ยัง ขนคิงลุกอยู่บ่เซา
แม่น ตีหนึ่งกว่าหม้อน้ำเดือด ทีหนึ่งกว่าหมอน้ำเดือดก็พากันโตนรถลงมา
มันนั่นมันนั่น
อ่ะสำหรับคลิปนี้ไว้เส้นนี้พี่น้องพอดมาในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับเอฟ
บ่เด้ที่แรกมัน
ซี ที่ติดตาม ที่ลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อนะครับให้กำลังใจครับพี่น้องครับ
เปิดรถลงมาเติมน้ำก็บ่แห้งเด้ มันมาเป็นอีกรอบสองมาฮอด
ที่นี่คือความเคลื่อนไหวในช่วงนี้ครับ
ลงเขาลงมา
พร้อมทุกระบบแล้วครับพี่น้องครับอ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ